สวัสดีครับทุกท่านก็วันนี้มาเรื่องจอยเนาะนะครับ ทีนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันเนี่ยก็คือผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วแหละว่า มีช่อง YouTube ดังๆหลายช่องนะครับผมช่อง YouTube เกมยิงเกม FPS ดังๆหลายช่องเริ่มหันมาใช้จอยในการเล่นเกมยิงเกม FPS นะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเห็นมันเป็นประเด็นมานานแล้วแหละว่าโอ๊ย จอยเนี่ยมันมี aim assist ที่มันแบบว่าดีมากเลยนะโกงมากเลยนะแล้วอย่างนี้เนี่ยเราจำเป็นหรือเปล่าที่เราจะต้องย้ายมาเล่นจอยนะครับผม ก็ พูดตรงๆนะจากใจคนที่เล่นจอยมาประมาณ3ปีกว่าผมคิดว่าไม่จำเป็นนะครับผมคิดว่าไม่จำเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย aim assist มันดีไหมมันดีจริงแต่ว่าด้วยการชั่งน้ำหนักข้อเสียกับข้อดีแล้วเทียบกับเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยผมรู้สึกว่า aim assist อ่ะ แม้มันจะมีน้ำหนักมากกว่าแต่มันก็ไม่ได้หนักมากถึงขนาดที่ทำให้คุณแบบว่าควรที่จะ move จากการเล่นเมาส์คีย์บอร์ดมาเล่นจอยนะครับผม แล้วก็หนึ่งอย่างอีกหนึ่งอย่างเลยคือจอยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนที่จะเล่นนะครับผมมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเล่นจอยแล้วจะ เล่นเป็นหรือว่าเล่นได้นะครับผมนะก็ผมเห็นหลายคนแล้วแหละในกลุ่มนะผมที่เห็นคนอื่นเล่นจอยแล้วแบบโอ้โหมันดูโหดนะ aim assist มันดูโกงมากเลยนะก็เลยไปซื้อจอยมาลองเล่นเองแล้วสรุปว่าทนไม่ไหวทนไม่ได้ขายจอยทิ้งนะครับผมไม่เล่นนะครับผมยอมนะยอมแพ้กับการเล่นจอยเนี่ยแหละครับที่ผมจะบอกก็คือมันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะ ปรับตัวเข้ากับการเล่นจอยได้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าน้ำหนักข้อดีกับข้อเสียเนี่ยก็คือหนึ่งเลยเนี่ย จอยอ่ะอย่างที่บอกข้อดีหลักของมันอย่างเดียวเลยนะคือ aim assist โอเคใน Apex Legends มันอาจจะมีแบบว่าตั้งปุ่มเพิ่มได้อันนี้เฉพาะใน Steam นะก็คือตั้งปุ่มในแอป Steam ได้ให้มันแบบว่ากดท่าง่ายขึ้น อะไรนะ Super Glide หรือว่าอะไรอะไรอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับผมอาจจะกดง่ายขึ้นแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็เท่านั้นอ่ะแล้วเทียบกับเมาส์คีย์บอร์ดที่ คีย์บอร์ดอ่ะคุณมีปุ่มให้กดเยอะกว่าควบคุมได้คล่องกว่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วเมาส์เนี่ยก็ช่วยหันเล็งเนี่ยได้ง่ายกว่าเยอะนะครับผมได้ง่ายกว่าเยอะคือมันมีสาเหตุและมีเหตุผลนะครับที่ทำให้เมาส์เนี่ยไม่มี aim assist แล้วตัวจอยเนี่ยต้องมี aim assist เพราะอนาล็อกเนี่ยมันไม่ได้ควบคุมหันเล็งได้ดีเท่าเมาส์นะครับนะอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมว่าจริงๆแล้วก็มีหลายคนที่หันมาลองเล่นดูแล้วทนไม่ไหวแล้วเลิกเล่นไปซึ่งนี่แหละครับก็คือปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับจอยได้ยากแล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าอดทนต่ำมีความอดทนต่ำแบบว่าทนไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยคุณมาเล่นจอยผมบอกเลยมันจะเป็นนรกมากอย่างผมตอนที่ผมเริ่มหันมาเล่นจอยแรกๆนะผมจะแบบว่าเล่นได้แค่แบบแป๊บๆแล้วก็ทนไม่ไหววางจอยแล้วจับเมาส์เล่นดีกว่าอะไรเงี้ยครับผมมันจะเป็นซะอย่างนั้นไปนะฮะทำให้เมื่อ คุณมีความอดทนต่ำแล้วเกิดคุณแบบว่าจับจอยไปแล้วคุณวางจอยเงี้ยการฝึกในการเล่นจอยก็ไม่เข้มข้นพอพอมันไม่เข้มข้นพอมันทำให้การฝึกแบบว่าจะว่าไงล่ะให้คุณยิ่งเก่งช้าขึ้นไปอีกอะคือให้คุณยิ่งรู้สึกว่ามันทำให้คุณยิ่งรู้สึกว่าจอยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ๊ยเล่นยากเว้ยเล่นไม่ได้เว้ยแล้วท้ายที่สุดคุณก็อาจจะต้องแบบว่าวางจอยให้มันผุ่นขึ้นหรือว่าเอาไว้เล่นเกมอื่นอย่างเดียวเล่นเกมยิงต้องยอมแล้วมาจับเมาส์แทนอะไรมันจะเป็นซะอย่างเงี้ยครับผมการเล่นจอยนะฮะแล้วก็อีกข้อเสียเลยก็คือ ความวุ่นวายของตัวจอยเอง ความวุ่นวายของมันหมายความว่ายังไง หมายความว่าจอยเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะครับ อย่างเช่น พวกเขาเรียกอะไรนะ จอย drift นะฮะที่อาการจอยมันเลื่อนเองอะไรเงี้ยนะครับผมนะ แล้วก็จอยที่มันจะเหมาะกับการเล่นเกม FPS เนี่ยมันมีราคาเริ่มต้นที่ค่อนข้างสูงนะครับ เอาง่าย ถ้าเกิดผมอยากเล่นเกมยิงนะด้วยเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ย ผมไปซื้อเซ็ตเมาส์คีย์บอร์ดราคาถูกๆ100กว่าบาท ผมก็เล่นได้แล้วนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเล่น PB เล่นอะไรก็เล่น เราก็เล่นแต่แบบนั้นกันแล้วเล่นคีย์บอร์ดราคาถูกๆเล่นเมาส์ราคาถูกๆอะไรเงี้ยนะครับผมก็เล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะแต่พอเป็นจอยเนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปเรื่องของจอยราคาถูกกับแพงไปแล้ว ก็คือจอยเนี่ยมันค่อนข้างต้องการจอยที่มีราคาประมาณหนึ่งเลย เพื่อที่จะทำให้คุณเล่นเกม FPS และเกมยิงเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะผมเล่นได้ดี ถ้าเกิดเป็นจอย109ผมบอกเลยผม ปาทิ้งเหอะมันเล่นไม่ได้หรอกนะครับผมนะฮะ นั่นแหละ แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดคุณไปซื้อพวกจอที่แบบว่า คุณภาพดีๆ อย่างเช่นพวกจอย Xbox อะไรเงี้ย คุณจะแทบไม่รู้สึกอยากกลับมาเล่นจอยราคา 500-600 เลย อย่างไงพวกจอยที่ผมรีวิวไปอะจอย 500-600 บาท จอย Signo หรือว่าจอยGameSir ก็ตามที่ผมรีวิวไปเนี่ย แม้ผมจะรีวิวว่าเอ้ยมันดีกว่าที่คิดนะมันอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าอย่างที่ผมจะบอกไปทุกคลิปว่าเอ้ยมันไม่เต็ม10นะ มันไม่เต็ม10เพราะว่าอย่างผมเล่นจอย Xbox มาใช่ไหม ผมจะรู้ดี ผมจะรู้สึกดีว่าเอ้ยในการหันเล็งอะไรเงี้ย มันจะมี gap ความรู้สึกที่เอ้ยจอย Xbox มันดีกว่านี้นะจอย Xbox มันดีกว่านี้ แล้วจอยเนี่ยมันแบบว่าเออไม่โอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับผม มันจะ อารมณ์ประมาณคุณสายตาสั้น แต่ว่าสายตาสั้นไม่สุดอะเคยได้ยินเพื่อนเล่าไหมบอกว่า มันจะมีบางคนที่สายตาสั้น แต่ว่าสายตาสั้นไม่สุด ก็คือยังพอมองเห็นอยู่ แต่ว่า มันจะมีความแบบว่านิดหนึ่งอะที่มันไม่ชัดอะเหมือนเปิดภาพเหมือนเปิด YouTube แล้วดูภาพ 480 480p อะนะครับผมมันจะมีความรู้สึกหงุดหงิดเล็กๆอะไรอย่างนั้นอะอันนี้อารมณ์เดียวกันเลย มันจะมีความรู้สึกหงุดหงิดเล็กๆว่า จอย Xbox มันดีกว่านะอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วที่ผมบอกนะว่ามันจะมีเรื่องของปัญหาจอย drift ด้วย คือไม่ว่าคุณจะซื้อจอยราคา 500-600 บาท หรือว่า ซื้อจอยราคาหลักพันมันเป็นปัญหาที่เมื่อใช้ไปนานๆมันจะตามหลอกหลอนคุณนะเอาง่ายๆนะครับผมนะแล้วยิ่งจอยประกันหมดแล้วเนี่ยโอ้โหมันวุ่นวายมากนะครับผมในการที่จะต้องส่งซ่อมส่งอะไรเนาะแล้วมันก็อย่างที่ผมบอกอะจอยมันราคาแพงเลยว่าจอยดีๆอย่างจอย Xbox เนี่ยมัน จะให้ซื้อใหม่มันก็ <laughs> ยังไงอยู่อะแต่ว่าจอย drift ทีแล้วต้องซื้อจอยใหม่ 2,000 เหรออะไรมันก็ไม่ใช่ แต่ว่าจะไปซ่อมเนี่ยก็ จอยมันก็ไม่ได้ซ่อมง่ายนะครับผมมันจะว่าไงล่ะ มันต้องการช่างที่ เฉพาะทางพอสมควรอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายนะสำหรับการเล่นจอยนะครับ ก็ นี่แหละที่ผมจะบอกให้ฟังก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นเนาะถ้าเกิดคุณ เล่นเมาส์คีย์บอร์ดดีอยู่แล้ว ผมมองว่าคุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อจอยเพื่อที่จะมาฝึกเล่นจอยใหม่เลยอะไรเงี้ย คุณเอาเวลาที่จะต้องมานั่งฝึกเล่นจอย ฝึกให้มันเข้ามือใหม่เนี่ยไปนั่งฝึกเล่นเมาส์ของคุณนั่นแหละแต่ว่าไปฝึกอาจจะเป็นฝึกพวก Aim Lab ฝึกพวกแอป หรือว่าเกมที่มันจะช่วยแบบว่าในการฝึกเล็งฝึก tracking อะไรเงี้ยผมมองว่ามีประโยชน์กว่าเยอะครับนะ มีประโยชน์กว่า เพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่ารางวัลของการฝึกเล่นจอยเนี่ยมันก็มีแค่ aim assist อะแล้ว aim assist มันไม่ได้มีประโยชน์แบบว่าเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเลยนะครับโอเคในระยะประชิดระยะใกล้มันมีประโยชน์จริงแหละมันเหมือนกับการล็อกยิงเนาะแล้วก็การยิ่งเกมที่มีประโยชน์มากของ aim assist ก็คือพวกเกมอย่าง Apex Legends อะไรเงี้ยที่มันยิงกันตายยากๆดังนั้น aim assist มันจะช่วยการtracking หรือว่าบดเนื้อเนี่ยมันทำง่ายขึ้นนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นเกมอย่าง Warzone นั้นผมว่าไม่จำเป็นนะเล่นเมาส์คีย์บอร์ดเล่นอะไรดีกว่าเยอะ แล้ว Apex อย่างที่บอกไปก็คือว่าจริงๆแล้ว aim assist มันไม่ได้ดีขนาดนั้น คือมันมีระยะของมันนะ ถ้าเกิดว่าระยะไกลเกินไป aim assist ก็ไม่ทำงานอยู่ดีและอย่างที่ผมบอกว่าการเล็งด้วยอนาล็อกมันเชี่ยมากนะครับผมดังนั้น อารมณ์ที่คุณแบบว่าเคยรูด 301 ระยะ1,000 เมตรอะไรเงี้ยระยะแบบ 300-400 เมตรอะไรเงี้ยรูด R301 ไปแล้วแบบศัตรูตายจากไกลๆเงี้ย ผมว่าคุณแทบหาไม่ได้เลยในการเล่นจอยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องที่ผมอยากจะพูดก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ